ครับ มาดูแม่ครัวครับ มาจากราชภัฏเลยนะครับเนี่ย
ที่ใบให้เมื่อกี้นะ ใบสองคน
เดี๋ยวแม่ไปตักใส่น้ำ
สปวกกี่เม็ดมวยนะ สปวกกี่ยมมวย
สปวกยมมวยได้หน่อยไงเนาะ
ปี สปวกปี เอามาแล้ว เอามาแล้ว เอามาแล้ว
มีอันสองอันอยู่แต่นี่ต้อง
เอามาแล้ว เอามาเมื่อเช้า ลีโมลังเดินโม นี่ไง กี่ดักไตรมวยหนู โอ้ย นี่พี่น้อง คุณแม่คนนี้สงสัย ผมสงสัยมากแล้ว จะทำเป็นทุกอย่างเลยบ่
เป็นทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยบ่
รอคอยแดกก็แล้วกัน
โอ้
ทำไมพูดไม่เพราะเลย
เออ พูดไม่เพราะเลย รับไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวรอแดกคนอื่นดู พูดไม่เพราะเลย
โอ้ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเนี่ย
กันตั้งแต่มืดๆ แล้ว
เออ ดู
อะไรมาเอารถมาชน
โอ้ ชอบว่าหนูคนเนี้ย
เป็นตัวอย่างให้ลูกหลานไม่ดีเลยนะ
นั่นแหละเนี่ย พี่น้องคนเนี้ยชอบว่าหนูอะ
เห็นไหม ไฟลุกแล้วนะ เดี๋ยวมันเอา แต่ดูตัวอย่างนะฮะ โอ้ย อย่างนี้แหละคนดีเนาะ
คุณแม่อ้อมทำอะไรคะ
หุงข้าวค่ะ
คุณแม่อ้อมจะหุงข้าว นี่แม่ครัวคนสวยนะพี่น้องนะ คนนี้นะ
แม่ครัวคนสวย
ชมไว้จะไม่ได้แดก
ดู โอ้ <laughs> รับยากเตอ โอ้ ดูพี่น้อง โอ้ย ดูไก่ วางข้างบนได้ไหมไก่อ่ะ ฮะ ฮะ อ่ะ เออ มีน้องๆ ฝึกงานจากราชภัฏนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารนะ พี่น้องดูคนบ้าเล่นน้ำเด้อ ดูดิ โอ้โห เขาทำอะไรกัน โอ้ พี่น้อง เก่งมากเลย ความคิดดีมาก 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 โอ้ เออ แม็กไกเวอร์
ถ้าไม่เอากลับบ้านนี่เป็น
ดูพี่น้องดูนะ เขาทำว่าเขาเอาสแลนมาทำอะไรพี่น้อง
พอทำเสร็จไหมเนี่ย วันนี้ทำที่ต่อยมวยไว้รอเลย
ทำเลยเนี่ย เดี๋ยวใครถ้าซ่าจับลงเวที
สู้ได้ไหมเนี่ย มีแรงไหมเนี่ย เขาแรงดีนะ ผมบอกให้เขาแรงดีนะ
เอานวมมาก่อน
เออ เดี๋ยวหายืมให้ ไม่ต้องกลัว นวมไม่ยืมจะซื้อเลย
เดี๋ยวจะมีคู่ก่อนเวลาเยอะ
<laughs> ครูก็ ครูคั่นเวลา ครูลาก่อนไม่ได้เหรอ
ทำไว้รอเลย เดี๋ยวนวมวิ่งไปเอา น่าจะได้ปลาติดมาด้วยนะ
อ๋อ พี่น้องเขาเอาสลายออกครับ เขาเอาสแลนลากนะ
จริงๆ มันต้องมีคนอยู่ตรงกลางคนหนึ่ง
ไม่ต้องเอาไม้
เพราะว่าจะต้องจับทางลง
ผมเปรียบมันเนาะ คิวเนาะ คนสูงก็อยู่ข้างบน
เออ
คนต่ำอยู่ข้างล่าง
อันนั้นคือยืนใช่ไหมน่ะ ระดับนั้นน่ะ
ครับ
แล้วน้ำประมาณนั้นเนาะ
ครับผม นี่นะประมาณนั้น
ตรงไหน
ฝั่งนู้น รถแมคโครขุดฝั่งนู้นไง เมื่อกี้
อ๋อ ตรงนี้ดีนะ ตรงนี้เราจะต้องทำอาคาร
ฝั่งนู้น
นู่นประมาณนู่นถึงเสาเงะนั่นเลยนะ
เดี๋ยวเรารอรถมาก่อน แล้วเราขนไปรวมกัน แล้วไปทำปุ๋ยหมัก
นู่นอยู่ประมาณเสาเงะนั่นแหละ
เสาเหรอ สูงอยู่นะ เสาต้องซื้อเสาสูง
เดี๋ยวตามตะยวนหน่อยที่ตะยวนทำอะไร ตะยวนทำเป็นไหมเนี่ย ทำเป็นไหมเนี่ย เป็นนะ อี ของเกิดหลังใช่ไหม
ของเกิดทีหลัง
<laughs> ของเกิดทีหลัง โอ้ย ดูตาครับพี่น้อง ขยันมาก ทำความสะอาดครับ เตรียมพื้นที่ลอยกระทงนะพี่น้องนะ วันที่ 25 เสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนะ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำในคลองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงมาสนุกกันจริงลอยกระทง ดู ผมสงสัยแต่คนบ้าทำไมเขาทำงานทำไมลงไปเล่นเฉยเลยหนู
รับสมัครพนักงานสตรีใส่บิกินี่ลงน้ำ มีเงินรางวัล 10,000 บาท
อากี้ลังเธอลังสลาเฮ้ยโยมมาเธอไอเนติดไหมน่ะ อู้ ทำไมเป็นคนจังสันจังสันเนาะ โอ้ โน มันอันนี้แค่นี้ ระวังจับตะโมตะโมปะ ใส่ตู้เด้อ ระวังมีเบ็ด
โอ้ บ้านที่เรากินหมดดักเลยเนี่ย รูดเลิกเลย
ไว้ก่อนเลย รวมจะหายืมลูกก่อน ถ้าไม่มีก็ค่อยสั่ง ยืมก่อน เพราะว่าบ้านเรามันมีค่ายมวย มีพวกซ้อม
มายังไงครับ อาหารมื้อนี้
อาหารมื้อนี้มีต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่นะ
แล้วก็ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ผัดหมี่
ผัดหมี่ ไหนหมี่อ่ะ
ผัดหมี่ เดี๋ยวล้างกระทะอีกตัวเดียว ปลาทอด
เนี่ยผมสงสัยแต่คนนี้แหละ มันจะทำอร่อยบ่ ไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ย
อย่าเบิ้ลตัวเองก็ต้อง
คนนี้เนี่ยไม่เคยทำอะไรเลย จะทำกับข้าวอร่อยบ่
บางตอนนั้นนี่อันนี้เป็นแก่นะ ยิ่งบ้านเราเรียกสมา เริ่มยังแซ่บ ยุ่งเลยซ้ำ เกิดยอดทำไมใครยุ่ง หายาก
ยุ่งแค่มัดไอ้น้อย
มาจากราชภัฏนะพี่น้อง คนนี้ นักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ มาจากราชภัฏบุรีรัมย์ ฝึกงานอยู่โรงพยาบาลกระสังนะครับ วันนี้มาทำกับข้าวให้พี่น้องชาวสวน
วัดกระสิงหาภูมิ
อาหารวันนี้ก็มีปลาทอดนะ เตรียมทำครับ ปลาทอดเตรียม
กินกับส้มตำค่ะ
ครับผม ต้มยำไก่ครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ หลาย มาเด้อ เตรียมกันแล้วครับ ก็ฝากบ่าวอโณทัยด้วยนะครับพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ทางช่องบ่าวอโณทัยครับพี่น้องครับ
เราทำด้วยกันอย่าทิ้งกัน